ซื้อก๋วยเตี๋ยว ซื้อข้าวผัดเด้อจ้ะ ผัดกะเพรา กะเพราหมูไข่ดาว อร่อยอร่อย
ไข่ดาวเกือบแตก
เออ ไข่ดาวเกือบสุก
กวาดซาอะไรเกือบสุก
สองคนนะเขาชอบกินกะเพราไข่ดาว บ่ฮู้ว่าขายอยู่นี่เนาะ ฮู้อยู่ มาคู่มื้อแหละ
ขายเป็นอาทิตย์แล้ว
บ่
เฮ้ย ครึ่งเดือนแล้วนี่หว่า ขายแต่ต้นเดือน วันที่เท่าไหร่วะ
เดี๋ยววันหลังอยากกินจะเลยมานี่ บ่ไกลดอก เลยมาใกล้ๆ นี่
เอาซ้อนบ่
บ่ มากินอยู่เฮือน กินอยู่เฮือนบ่ซ้อน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวมีผัดราดหน้า ราดเนื้อ มีเบิดบ่
มีผัดซีอิ๊วราดหน้า
นี่แหละตอนเที่ยงหิวๆ สิแล่นมา มื้อนี้หยุด หยุดงาน ต้อง หยุดเลย ฝนตกมื้อเช้านี่เลยจ้ะ <laughs> จะพ่นยา
พ่นยา พ่นบ่ได้ซ้ำ
จักบาทนะ
ไอ้ไข่ดาวกล่องละ 50 ไอ้นั่น 40 เรา 140 ใส่ไข่ดาว
140 ฮะ
โอ้ย พ่นเข่า
ไปกลับ อิ่มละ อิ่มแล้วกลับบัดนี้เฮา
แม่ตั้งขยิบยิ้มหนาอร่อยแล้วเนาะ
ขับซาเล้งไปกันเด้อจ้ะ